สวัสดีนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะกลับมาเจอผมต๊อบซ่านะในคืนนี้เป็นบอลน่าเชียร์ที่จะมาฝากกันนะครับ ก็แต่ว่าใครที่เข้ามาแล้วนะฮะยังไม่ได้แอดไลน์เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวเราก็ทางเข้าด้านล่างนะฮะ แอดไลน์เข้ามาแล้วก็มีบอลน่าเชียร์นะครับมีข่าวสารมาฝากกันทุกวันนะครับวันนี้เลือกเกมระหว่างสวิตเจอเจอกับเช็คในยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับนัดสุดท้ายก็ ต้องบอกว่าสวิตเองเนี่ยนัดล่าสุดก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะฮะบุกไปชนะสเปนสองต่อหนึ่งบรูเอมโบโลก็อยู่ในช่วงที่มั่นใจมากนะครับแล้วนักเตะหลายคนครับอย่างเชอร์ดันชากิรีที่เราอาจจะเห็นว่าเอ๊ะไม่ได้เล่นในลีกใหญ่แล้วแต่ก็ยังมีชื่อแล้วก็เล่นได้ดีเสมอในในในการเล่นให้กับทีมชาติสวิตนะฮะกรานิตชาก้าพวกนี้นะครับก็อยู่กันพร้อมเลยครับสวิตดูดีกว่าเยอะครับเช็คช่วงหลังต้องยอมรับจริงๆว่าโรยราไปหมดแล้วแล้วก็ตัวผู้เล่นที่มันจะขึ้นมาทดแทนเนี่ย มาไม่มาไม่ทันหรือว่าดีไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมนี้เนี่ยสวิตก็ยังเหนือกว่าเยอะครับและสวิตจะชนะเช็คได้ไม่ยากในค่ำคืนนี้ ฟันธงไปเลยบอลน่าเชียร์ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ฝากไว้หนึ่งคู่แล้วกันนะครับในค่ำคืนนี้กับสวิตเซอร์แลนด์ครับ